หัวหน้าเรา เห็นเห็นชอบกับเราด้วยหนึ่ง ในอำเภอ พัฒนาการอำเภอสาธารณสุขอำเภอ นายกอบตเนี่ยครับ คือนะคือเพราะอะไรใช่ไหมครับ อย่างเราเป็นทำในชุมชนจะไม่มีงบประมาณไม่มีค่อยมีอะไรมา support แล้วไม่มีอะไรไงถ้านายกเขาไปกับเราหนึ่ง เขามีรถ รถในองค์กรเขาเวลาเราจะไปอ่า ไปแข่งขันหรือว่าว่าเวลาเราจะไปขยายเครือข่าย เราทำหนังสือขอ ความอนุเคราะห์จาก ทางอบตเราก็ได้รถแต่ถ้าเกิดทาง นายกทางสาธารณสุขทางอะไรไม่ไม่ไม่สนับสนุนเราเนี่ย จะมีแต่ผู้ใหญ่คนเดียววิ่งรถวิ่งรถรถไปไม่รอดแล้วครับ อันนี้อันนี้ถ้า เราดึงในส่วนนั้นเข้ามาด้วย ก็คือ จะจะช่วยได้เยอะและกลุ่มก็จะเข้มแข็งไปครับ แล้ว ในส่วนของ ของอำเภอนะครับ ที่เรา ในเราในที่เราจะ ชุมชนที่เราจะดึงเข้ามาในกลุ่มของเรา อันดับแรกๆคือหนึ่งเรานำเรียนนายอำเภอ ให้นายอำเภอช่วยผลักดันเพราะนายอำเภอเขาก็จะ พูดกับอบตพูดกับ สมาชิกได้ครับ แล้วก็มีทางรพสตทางนายกแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกศนครับเพราะกศนครูกศนเนี่ยบางครั้งเขาก็เก่งเรื่องลูกเล่มเรื่องอะไรเขาก็ช่วยเราได้ ครับเรื่องลูกเล่มนะครับ ก็ของอ่างทองก็จะจะมีเด็กที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างแล้วก็คือเด็กที่จะนำเสนอเนี่ย ก็คือ จะเปลี่ยนรุ่นแต่เราก็ต้องพยายามผลักดันนะครับหาค้นหาอย่างที่อาจารย์เจเจแนะนำ ทีนี้ผม ทำทูบีแล้วได้อะไรใช่ไหมครับผมมีลูกชายสองคน นะครับแล้วลูกหลานผมอีกแล้วพอผมมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ทำกิจกรรมให้ต่อเนื่อง นะครับเราไม่มีเวทีให้เขา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไม่มีเวทีที่ให้เขาแสดงออกเด็กๆเขาจะไปยังไงล่ะครับ คือเด็กบางคนไม่ได้เรียนถึงปริญญาตรีทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาทำตรงนี้ มีเวทีให้เขากล้าแสดงออก เขาก็ไม่มีเวลาเขาก็มาทำไม่ไม่ไปมั่วกับเกมไม่ไปมั่วกับยาเสพติด อันเนี้ยคือสิ่งที่ชุมชนของผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ปลอดจากยาเสพติดนะครับ ก็คือเรา ดึงเด็กที่ เวล ที่ว่างในชุมชนนะครับให้มาทำกิจกรรมนะครับก็คือผมคิดว่าถ้าเรา ไม่ทำต่อ สักวันหนึ่ง ถ้าเกิดเด็กๆไม่มีไม่มีที่แสดงออกเขาก็จะไปมั่วสุมอย่างลูกผมโตขึ้นมา เขาก็อาจจะไป จับกลุ่มในในในกลุ่มที่ไม่ดีแต่ถ้าเรามีเวทีอย่างเงี้ยให้เขาดูให้เขา อ่า ใช่ครับนี่คือ ถึงเราจะไม่ได้รางวัลระดับประเทศ แต่สิ่งที่ชุมชนอ่างทองได้นะครับคือลูกหลานปลอดจากยาเสพติดอันเนี้ยคือมากกว่ารางวัลระดับประเทศครับ
พี่จิ๋มค่ะ ฟังแล้วอ่างทองไม่น่าตกเนาะ อย่างนั้นเลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะและก็ในส่วนสุดท้ายของอาจารย์เจเจเองนะคะแต่ก่อน